นี่สินะ ผลยางเกียร์สี่ โคตรเท่ เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ map A One Piece Game และในคลิปนี้ผมจะมารีวิว skill ของผลยางเกียร์สี่รวมถึงจะมาสอนคุณผู้ชมนะครับลง dungeon หาผลยางเกียร์สี่ด้วยนะครับและจะมาตอบคำถามทั้งหมดนะครับที่หลายคนสงสัยสำหรับผลยางเกียร์สี่นะครับก่อนที่จะดูคลิปนี้ฝากกันกดไลค์คนละหนึ่งทีด้วยนะครับแล้วอย่าลืมครับฝากขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี นี้ด้วยนะครับน้องเฟรม underscore ศูนย์เก้าแปดนะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนต้องการเติม Robux ราคาโคตรแจ่มมาทางนี้เลยสโมกบัคร้านบริการรับเติม Robux สูงสุดถึง rate สิบ บริการ gift item ทุก map และฟาร์มเวลราคาถูกแถมยังมีจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตันและกล่องสุ่มไก่ตันอีกด้วยอุดหนุนลิงก์ด้านล่างเลยนะจ๊ะ ก็โอเคครับสำหรับวิธีการหาผลยางเกียร์สี่นะครับมันจะต้องลง dungeon นะครับและ dungeon จะอยู่ที่โลกสองนะครับมาที่เกาะตรงนี้เลยครับเป็นจุดเกิดของโลกสองเลยมันจะชื่อว่าเกียร์สี่ dungeon นะครับมีวงเล็บด้วยนะครับบอกว่า strong ก็คือมันยากนั่นแหละนะฮะมันแข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลหรือเปล่าเกียร์สี่ของผลยางนะครับจะ drop มาเป็นใบเปลี่ยนเหมือนกับ Phoenix Scroll Light Scroll เลยนะครับเหมือนจะ trade ไม่ได้นะฮะเนื่องจากมัน drop เป็น scroll นะครับผลอะไรก็สามารถลงได้นะครับและ rate drop จะอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็โอเคครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวไปด้วยนะครับระหว่างที่ลง dungeon เกียร์สี่ dungeon ตรงนี้นะครับผมไปถือว่าสอนลงไปในตัวนะ Oh my god เข้ามาปุ๊บนะฮะก็จะมี sound แบบโคตรน่าตื่นเต้นแต่ก่อนอื่นเลยครับปิด sound ก่อนกลัวติดลิขสิทธิ์นะครับไม่รู้ว่าจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะฮะนี่ครับใน raid dungeon นี้ก็จะมีบอสแค่ตัวเดียวนะครับมันก็โหดพอสมควรนะครับสำหรับใครที่เลือดน้อยเพราะว่าเป็นบอส the boss นะครับเป็นแอดมินเป็น dev ของ map นี้เลยนะครับแล้วก็จะใช้เป็นดาบแอดมินด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะใส่บงใส่ buff นู่นนี่นั่นให้เรียบร้อยก่อนนะกีเซียโอเคครับตอนนี้ก็เป็นเกียร์สี่แล้วนะฮะนี่ skill แรกจะชื่อว่าคองกันนะฮะปุ๊บแบบนี้นะฮะเป็นการต่อยไปด้านหน้าเฉยๆนะครับประมาณนี้แหละ skill E skill อันนี้นะครับ อ่าเป็น skill ต่อยนะครับผมส่วน skill R ลีโอบาซูก้านะฮะปุ๊บเป็นการต่อยแบบนี้ skill F น่าจะเป็น skill บินนะฮะนี่บินเร็วมากคุณผู้ชม บินโคตรเร็วนะฮะบินแบบเร็วจัดๆแล้ว skill ต่อไปครับชื่อว่าคิงคองกันนะฮะนี่อุ้ยเท่ว่ะคุณผู้ชมเท่นะ กดฮาคิสังเกตไปด้วยได้นะฮะคือดีคือดีคือดี แล้วก็ skill Y อันนี้ skill Y ด้วยใช่ไหมก็คือแปลงร่างกลับนะครับก็ตามนั้นแหละคุณผู้ชมครับระหว่างที่ผมลง dungeon นี้มาสักพักหนึ่งนะครับผมก็ได้สูตรในการลงนะฮะก็คือลากบอสนะครับมาให้ติดตรงขื่อแบบนี้นะครับเราจะได้มายืนเติมเลือดแบบสบายๆและจะได้ไม่ตายเยอะนะฮะแบบผมคือผมตายเยอะมากคุณผู้ชมเหมือนยังโดนอยู่นะ <laughs> ยังโดนอยู่นะเอาเรื่องเกเรนะเนี่ยพ่อหนุ่มเดี๋ยวผมจะทดสอบ damage ให้คุณผู้ชมดูละกันว่า damage ของเกียร์สี่มันจะเท่าไหร่กันเชียว stat ผลปีศาจของน้องเฟรมจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับประมาณนั้นหลุดมาแล้ว skill แรกของกันปุ๊บ damage แสนสามนะฮะโอ้โห skill Q damage แสนสามเอาเรื่อง cooldown เร็วมากคุณผู้ชมส่วน skill ต่อไปครับจะชื่อว่าคองออแกนกันนะฮะมาปุ๊บปุ๊บโอ้โหเป็นหมัดต่อยรัวๆ damage สองหมื่นกว่า สองหมื่นเก้าพัน รัวๆเลยนะครับถ้า stat ตันนี้ไม่ต้องพูดถึงน่าจะโคตรแรงนะฮะส่วน skill ต่อไปครับจะชื่อว่าลีโอบาซูก้านะฮะนี่ลีโอบาซูก้า skill ตัว R นะครับปุ๊บ ต่อยไป damage น่าจะ สองแสนหรือเปล่าเดี๋ยวดูอีกรอบละกันนะครับปุ๊บปุ๊บอ่าโอเค สองแสนสอง นะครับใช้ได้ skill ต่อไปก็คือ skill บินนั่นแหละคุณผู้ชมครับอันนี้ก็ลองให้ดูแล้วบินเออส่วน skill สุดท้ายครับจะชื่อว่าคิงคองกันนะฮะเป็นหมัดคิงคองนั่นเองหมัดปืนคิงคองนี่ครับ skill ตัว G ปุ๊บ ปุ๊บ damage สามแสนหรือเปล่าโอ้สามแสนแน่ๆตาคงไม่ฝาดอะไรขนาดนั้นนะฮะ damage สามแสนว้าวใช้ได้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 ก็โอเคครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบฝากกันกดไลค์ด้วยถ้าชอบมากๆฝากกันกด Subscribe ด้วยก็จะขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปเลยครับ